สันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแด
Excuse me.
วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบหูฟังที่มีการพูดคุยกัน เราได้ยินมาแว่วๆแว่วๆโอ้โหหูฟังหลักร้อยแต่เสียงหลายพัน โอ้ โหเราก็แบบจริงเหรอวะ หลักร้อยนี่คือแบบหลัก200ใช่ไหมหลัก200แล้วแบบฮะ200แต่เสียงได้แบบ 5-6 พันอะไรเงี้ยรู้ใช่ไหม 5-6 พันเนี่ยราคาอะไรแล้วคนก็แบบเฮกันเข้าไปไม่ได้ละต้องลองนั่นคือ Monster รุ่น Airmars อะไร XKT02 ครับแน่จริงๆแล้ว Monster เนี่ย เป็นแบรนด์ของอเมริกาถ้าจำไม่ผิดอเมริกาบอกว่า แล้วเป็นแบรนด์ที่ทำพวกสายสัญญาณอุปกรณ์เครื่องเสียงแบบไฮไฟซึ่งแพงมากจริงๆแล้วอะแต่ว่าการที่จะมาทำหูฟังราคาหลักร้อยอะไรเงี้ยน่าจะคล้ายๆแบบเหมือนซื้อแบรนด์มาทำอะไรเงี้ยเนาะทีนี้เราก็เลยซื้อมาเลยดูซิว่าเขาพูดกันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมา พิสูจน์กันหน่อยว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องมา unbox ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ช่วย earbud หรือ in-ear เนี่ย มีจุกอย่างนี้ก็น่าจะ in-ear เนาะกล่องนั้นเป็นแจ็คเก็ตนะครับนี่ไง manufacturer นะครับ manufacturer and license by Shenzhen China แน่นอน use under license คือซื้อ license เขามาทำนะครับ ประมาณนี้เป็นกล่องข้างในนะครับ Monster บองบางๆอยู่ขึ้นมาปั๊บ ตรงนี้ก็เป็นกล่อง พวก accessory แน่นอน ก็จะเป็นสาย USB-C ที่ ไม่น่าใช้ เดี๋ยวก็ต้องเอาอันอื่นใช้อยู่ดี อันนี้มีจุกซิลิโคนให้ก็มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่มาให้ก็ไม่มีอะไรละอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับคู่มือแบบง่ายๆข้างซ้ายข้างขวาเป็น volume play pause click left and right แต่ไม่มี ANC นะ200มันยาวอะไร คนอาจจะงงแบบ200กว่าบาทไอ้ที่มันแท้บอกว่าแท้อันนี้คือ แพ็กเกจจริงตามราคานะครับตามราคา ชึบออกมาMonster ใหญ่ๆโลโก้ครับ ดึงๆ พลาสติกเนี่ย เป็นพลาสติกเหมือน อธิบายไงวะพลาสติก เป็นพลาสติกแบบ ปลั๊กพ่วงที่ถูกๆอ่ะ get ป่ะ มันดูไฟไหม้อ่ะ <laughs> มันดูไฟจะไหม้ง่าย <laughs> ดูไม่ปลอดภัยอยากยกตัวอย่างให้เห็นมันจะแบบเป็นพลาสติกแบบนั้นอ่ะแต่ว่างานประกอบดีนะเนี่ยดูดิ ทำเป็นเรื่องคืองานประกอบแข็งแรงจริงแต่ว่าพลาสติก <laughs> ข้างนอกอาจจะหูฟังก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีกว่า เคสข้างนอกนะส่วนตัวนี่ส่วนตัว แต่ว่า โลโก้นี้ไม่ไหวนะ <laughs> คือการพิมพ์ลักษณะนี้มันดูไม่สวยอ่ะมันดู cheap แต่จริงๆพลาสติกคล้ายๆกันนะเนี่ยแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันดูโอเค touch เหรอ touch เป็นระบบ touch ไม่ได้กด เป็นระบบเป็น Bluetooth 5.3 แล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้ค่อนข้างไกล โอ้ driver ขนาด 10 มิลถือว่าใช้ได้นะ ไม่เล็กไม่เล็ก test กันเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ต้อง pair ก่อนสิ <laughs> รีบจังเลย รีบจังเลย ขึ้นมาเลย Monster Airmars กด pair ตึ้งหน่อย pair ตึ้งหน่อย นี่ เดี๋ยวเราไปเช็คหน่อยนะครับว่าเขาใช้ codec อะไรนะครับ ใช้ได้ ใช้ codec เป็น AAC นะครับ ความละเอียดเสียงเท่ากับแผ่น CD ฟัง CD ปกติ อันนี้เหมาะกับ iPhone นะครับ iPhone ก็จะรับแค่ AAC เนี่ยถูกแล้ว นี้เรามาทดลองใส่ เขาจะมีเขียนไว้ด้านซ้ายด้านขวา ด้านขวานะครับ อื้ออึง เป็น in-ear อื้ออึงปกติ ใช้ได้ ใส่สบายดี เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาทดสอบเสียง กันเลย ไม่รอช้านะครับ ไม่รอช้า จะรอไปยายเล่า มันไม่มีอะไรให้ test ไง <laughs> ไม่มี ANC เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมา test กันเลยนะครับ driver 10 มิลดูสิ โอเค รีวิวที่1นะครับ รีวิวที่1อันนี้เมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคอยู่ๆก็มา disconnect แล้วก็แบบประหลาดมันยังมีปัญหาเรื่องความรวนเสียงเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราพอจะเข้าใจได้ว่าทำไมคนถึงรู้สึกได้ว่ามันเสียง โอเค เพราะว่าข้อที่1คือมันโชว์เฉพาะ เสียง ย่านต่ำที่ไม่ล้น คือย่านต่ำมันเนี่ยมันจะชัดต้องเรียกว่าชัดที่สุดในทุกย่านของมัน แล้วก็มันจะไม่บึมบึมบึมบวมบวม มันจะชัดปึกปึกปึกแล้วก็มีย่าน sub bass อ่ะพูดง่ายๆค่อนข้างดีแต่นอกนั้นเนี่ยทุกย่านเนี่ยมันมีปัญหาหมดนะมันบางมากแล้วก็ไม่ smooth ย่านกลางย่านแหลมเวลาเราฟังวิทยุ FM อ่ะมันจะมีความไม่ smooth อยู่มันไม่เหมือนเราฟังซีดีแล้วมันจะแบบ เคลียร์มากเคลียร์มากเนื้อเสียงเคลียร์มากแล้วมันก็บางมาก เนื้อเสียงบางแบบไม่มีมวลแต่ทีนี้พอมันอยู่ไกลเนี่ยเราจะได้ยินเพราะว่ามันสามารถผ่านทะลุมาได้ง่ายเพราะมันบางเนี่ย ถ้ามันอยู่ในระนาบปกติเนี่ย มันมีโอกาสบาดหู แต่พอมันไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันไม่บาดหูเราแหละมันไกล แล้วก็เราก็จะได้ยินว่ามันแบบเหมือนคมชัดเพราะอ่ะจริงสิวเต็มหน้านะแต่ไปยืนไกลคนก็แบบเฮ้ยนี่ก็หน้าตาดีงั้นหรือแบบใส่หน้ากาก เป็นตา แต่ว่าถ้าเกิดให้ฟังเรื่องว่าแบบเนื้อหาของมันอะเช่นแบบกลางมวล มีพันชี่มีอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเล่ามันไม่ได้เลยอะว่าย่านกลางมันมีความอะไรวะเนี่ยคือมันนึกไม่ออกว่าจะใช้คำว่าอะไรหรือย่านสูงที่มันแบบใสกิ้งหรือมันแบบ มันมีความ sparkling มันไม่รู้เลยรู้แต่ว่ามันบางโดยสังเขปก็คือมันไม่ได้ดีตรงสองจุดนั้นจะตอบคำถามที่หนึ่งก่อนเลยที่บอกว่า ราคาหลักร้อยไปเทียบหลักแบบ 5-6 พันเนี่ย no way no way no way ไม่น่าใช่ อ้าว รีวิวที่2ครับ ชัดเจนขึ้น ดีขึ้น คือ มันทำย่านต่ำได้ดี ย่านต่ำเนี่ยชัดเป็นเม็ดคือต้องเข้าใจว่าเสาหลักของเพลงคือย่านต่ำถ้าย่านต่ำคุณทำได้ดีเนี่ยไม่บวม ชัดเจนเป็นเม็ด ที่เหลือเนี่ยมันจะง่ายละมันจะแบบค่อนข้างฟังดูดี แต่มันไม่ smooth เหมือนเราฟังเทียบ CD กับ MP3 อ่ะ ก็มิติเสียงใช้ได้นะมิติเสียงไม่เลวเลยไม่แคบ คือทั้งๆที่ส่วนใหญ่ถ้าหูฟังถูกๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแคบ หูฟังเซเว่นอ่ะพูดง่ายๆหูฟังเซเว่นเนี่ยมันจะมีความแคบอุ้ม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 เพราะว่าเบสมันรวนไงเบสมันรวน ไอ้ตัวเนี้ยพอเบสมันชัดเนี่ย มันก็เลยช่วยให้ทุกอย่างเคลียร์แต่ก็ confirm ว่า เนื้อเสียงกลาง สูงเนี่ยบางเอาล่ะเรามาฟังเพลงต่อไปนะครับ
To the world I knew and took off into inner space.
อ่ะรีวิวที่3ครับ ข้อดีของตัวนี้เลยคือฟังได้ทุกแนวมีหลายตัวที่เรา test แล้วไม่ผ่าน3เพลงนี้อาจจะผ่านสัก2เพลงเพลงที่3ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ใช่ไม่ดีคือมันไม่เหมาะกับเพลงที่3อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ย ได้หมดทุกแนวครอบคลุมค่อนข้างครอบคลุมทุกแนวข้อสำคัญคือย่านต่ำมันดีอย่างที่บอกแล้วก็มิติค่อนข้างดีดูผ่านสวย100 เมตรอะ สวยระยะ100 เมตรแล้วก็อย่างเพลงเนี้ยมันจะมีความเฟี้ยวฟ้าวของมิติใช่ปะมันวางมิติไว้ค่อนข้างใช้ได้ มันก็เลยฟังดูดี เอาล่ะเรามาถึงการทดสอบการ คุย
ฮัลโหล test ฮัลโหล test หูฟัง อะไรนะชื่อหูฟังอะไรนะ Monster Airmars นะครับ1 2 3 4 คนเยอะวันนี้ one two three four ทดสอบหูฟัง Airmars Monster 2 3 4 1 2 3 4 yes yes.
อย่างที่หนึ่งวัสดุนะครับ เทียบกับเงิน 200-300มันก็ตามนั้นเนาะก็พลาสติก มันก็จะเป็นแบบเป็นปลั๊กไฟแบบถูกๆอะประมาณนั้นพลาสติก ข้างในข้างนอกนะแต่ว่าข้างในเนี่ยพออันเล็กมันก็ดูไม่ออกไงก็ตามราคานะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละงานประกอบ ถือว่าดีอย่างที่บอกว่าเนี่ย ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะ นี่ ปกตินี่อันละ500-600พันอะไรเงี้ยยังมีปัญหาเลยนะอันนี้โอเคนะแต่ว่าครับปัญหาที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นคนเดียวหรือเปล่า แล้วก็พยายามหาทางแก้ นี่โชคดีที่ test เสร็จพอดีก่อนหน้านี้ก็เจอปัญหาบ้างแต่ตอนนี้ น็อกไปเลยก็คือ การต่อ Bluetooth ติดข้างเดียวเราก็จะต้องใส่เข้าไปใหม่ unpair แล้วก็ pair ใหม่ โดยที่เอาข้างที่ไม่ติดขึ้นมาก่อนก็ติดใช้ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จน test จนจบ3เพลงแล้วก็ test คุยแล้วหลังจากเนี้ยใช้ไม่ได้เลย ทำยังไงก็ไม่ได้เลย <laughs> ทำยังไงก็ไม่ได้ติดข้างเดียวตลอด ทำทุกวิถีทางแล้ว reset เขาไม่มีบอกแต่ว่าโดยธรรมชาติก็คือกดพร้อมกันก็ไม่มีการ ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าตอนจอยครั้งแรกก็เจอแหละก็ถ้าใครเจอก็ลอง คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันดูก็ได้นะครับว่าเป็นหรือเปล่าแต่ของเราเนี่ยเป็น <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันต่อด้วยส่วนเรื่องเสียงนะครับส่วนเรื่องเสียง อย่างที่บอกก็คือเบส มีความชัดเจนเป็นลูกไม่มาตีกันเรียกว่ามันไม่มาตีกันกลางต่ำไม่มี <laughs> เพราะว่ามึงถีบไปกลางไปนู่นสวย100 เมตร <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีกลางต่ำมาเชื่อมตรงนี้ไม่ตีกันแน่นอนย่านกลางเสียงจะมาบาดไหมย่านกลางเสียงมันจะอย่างงู้นอย่างนี้ย่านสูง มันอยู่ไกลแต่ฟังได้รู้เดาเอาได้ว่ามึงอะบางมึงอย่ามาหลอกมันไม่มีมวลเลยเอาจริงแล้วมันไม่มีมวลเลยนะ มันแบนมากเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า ราคาเท่านี้แล้วเท่าหูฟังราคา 5-6 พันเนี่ยไม่อันนั้นเวอร์ไปเวอร์ไปถ้าจะบอกว่าเกินราคาใช่200-300เนี่ย ได้สักแบบเท่าหูฟังราคา 700-800 800-900อะไรอย่างเงี้ยโอเค make sense แต่ว่า ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหหูฟังหู 2,000 บางอันแม่งสู้ไม่ได้เลยก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ต้องโทษว่าไอ้หูฟัง 2,000 นั้นเหี้ยเองต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถือว่า300คุ้มไหมคุ้มแต่ไม่ถึงขนาดโอ้โหแม่งดีเท่าหูฟัง 5-6 พัน no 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 ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยเทียบกับราคาเลยนะเทียบกับราคาเลยนะเอาไปเลยตึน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 7 คะแนนครับ ให้กับอะไรให้กับ วิธีการดีไซน์เสียงที่ชาญฉลาดครับ <laughs> เอาเสียงต่ำไว้ก่อนถ้ามันดี ที่เหลือก็หลบๆไป ไม่บาดไม่อะไรเนี่ยถือว่าชาญฉลาดเป็นการฟังเสียงเพลงที่ดูดีทีเดียวนะครับแต่ว่าที่หักมากๆเลยก็คือความไม่เสถียรกูเอาแน่เอานอนกับชีวิตมึงไม่ได้ <laughs> เพราะกูหยิบมึงขึ้นมาแล้วกูจะได้ฟังหรือเปล่าหรือกูต้องมานั่งต่อมึงใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นที่ตัวเราตัวเดียวก็ได้พวกวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดู ตามราคาเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการรีวิวหูฟังในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากด้วยอุดหนุนสนับสนุนช่องนะครับสมัครเป็นสมาชิกกันหรือจะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะซุปเปอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ในหูฟังหน้า